สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Solo Leveling ARISE นะครับผม วันนี้ผม พี ดี เอฟ Channel จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเกรดแต่ละสีว่าทำอะไรได้ แล้วเราควรลงสีไหนล่ะ ณ ตอนปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ผมเคยบอกไปว่าเพื่อนๆควรลง A กับ S เท่านั้น แต่ถ้า A กับ S แล้ว แล้ว rate อันไหนล่ะที่ควรตอบโจทย์ต่อการลงมากที่สุดนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจที่เติมเกมออนไลน์หรือเกม Night Crow นะครับผมแนะนำเลยร้าน Maru Shop นะครับผม มีแพ็คลดราคาต่างๆเยอะแยะมากมายเติมถูกเติมไว ไม่มี refund ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เพจจริงมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนะครับผม หรือ ไลน์ แอด Maru Shop No หนึ่งนะ จดทะเบียนบริษัททุนจดทะเบียนมากกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับ รับประกันความปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนต้องร้าน Maru Shop เลยนะครับ เอาล่ะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเกมนี้จะมีเกรดอยู่ประมาณ สี่ ประเภทถูกต้องไหมครับ อย่างแรกคือครับเกรดฟ้าครับผม เกรดฟ้านั้น drop อะไรบ้าง เกรดฟ้านั้นจะมีของทุกอย่างนั่นก็คือ อ่าเป็นชิปเสริมกำลัง artifact นั่นเอง ซึ่งทุกคนต้องการมากๆนะครับสำหรับชิปตัวนี้นะฮะ แล้วก็ที่อัพเวลครับผมเสริมกำลังอาวุธนะ แล้วก็อะไรอีกก็จะเป็นเงาครับ เงาพวกนี้มัน drop ทุกเกรดนะครับผม สีเงานี้นะ แล้วก็อุปกรณ์ drop ทุกเกรดครับผม แต่อุปกรณ์จะมีแค่สีฟ้าสำหรับ rank ล่างๆนะ ถ้าเป็น S ล่ะครับ ถ้าเป็น S จะมีถึงทองเลยแต่ว่าไม่ค่อยออกหรอกครับ อย่างมากก็ม่วงนะ อ่ะ แล้วเกรดสีฟ้ามีข้อดีอย่างไรล่ะ เกรดสีฟ้าช่วงแรกๆเพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับผมนี้ผมบอกไว้เลยว่า เกรดสีฟ้ามีประโยชน์มากๆนะครับผมในการใช้เพราะว่าเราต้องการชิปไปเสริมกำลัง artifact จำนวนมากจริงๆสำหรับช่วงหลังๆนะครับ ช่วงที่เราหาของ เราต้องตีบวกห้าเพื่อดูออฟ ตีบวกสิบบวกสิบห้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วการอัพอุปกรณ์หลังๆใช้เยอะมากนะครับ แต่อันนี้หาได้จากที่นี่เท่านั้นนะครับ เพราะถ้าให้ไปแลกแยกส่วนหรือว่าไปแลกในร้านค้าอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่ามันใช้เยอะมากๆสำหรับเจ้าตัวเสริมกำลังอาวุธอันนี้นะครับ อ่ะ และถัดไปนะครับ เป็นเกรดม่วง เป็นเกรดที่ไม่ควรลงมากที่สุด อ่ะ ผมบอกงี้แล้วกัน เพราะว่าเกรดม่วงอ่ะ ของค่อนข้างจะล้นอยู่แล้ว โดยประมาณนะ เพื่อนๆคงไม่ทำหลายอย่างหรอก อ่ะ เกรดม่วงมีอะไร เกรดม่วงมีแบบแปลนครับผม แบบแปลนในการข้ามขีดจำกัดอาวุธ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีล้นอยู่แล้ว เพราะเพื่อนๆไม่ได้ทำ เอ่อ อาวุธหลายๆชิ้นเนาะ ถัดไปครับ เป็นลูกบาศก์เอาไว้ข้ามขีดจำกัดอาวุธธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำ อะไรพวกนี้มีทุกธาตุเลยนะครับ อ่ะ มันก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีแบบแปลนสีฟ้าถ้าเป็นระดับ S นะครับ นะ ไม่เป็นระดับ S จะมีแบบแปลนสีฟ้าด้วยนะ แล้วก็จะได้ของทำเงาปกตินะครับ ถ้าเป็นแรง A แรง S ก็จะมีนาฬิกาทรายมาให้เป็นแบบนี้นะครับ นาฬิกาทรายอันนี้ไว้ทำอะไรครับผม นาฬิกาทรายอันนี้เอาไว้เสริมกำลังคลังอาวุธนะครับทำให้พลังทีมของเพื่อนๆสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับนาฬิกาทรายตัวนี้นะ แต่ถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหมไม่ได้จำเป็นมากครับผม แต่ถึงยังไงผมก็ยังแนะนำให้เพื่อนลง A กับ S เท่านั้นนะครับเพราะมันได้เพชรด้วย อ่ะแล้วมาดู Red Gate กัน Red Gate ได้อะไร Red Gate ยังควรลงอยู่ครับผม ลองมาจากเกรดฟ้าแล้วกันเกรดฟ้าผมแนะนำ A กับ S แล้วก็ลงแดงนะครับผมแล้วไปลงทอง แล้วก็ลงม่วงนะ อ่ะมาดูกันว่า rate แดงได้อะไรอ่ะได้เงาเหมือนเดิมครับผม แล้วก็อุปกรณ์อันนี้จะตามระดับ rank ของเกรดนะครับ S ก็มีทอง A ก็มีม่วง ถ้าเป็น B ก็มีฟ้าครับผม ถ้าเป็นเรท C ก็จะมีแค่สีขาวนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเรท C นะ นี่จะมี ฟ้ากับขาว แต่ก็น่าจะออกแต่ขาวแหละครับ อ่ะ แล้วก็จะมีสมุด Up Skill Player นะครับผม นี่เห็นไหม มีที่ Up Skill Player ด้วย Hunter ก็ใช้ได้นะครับผม อ่ะ แล้วถัดไปก็จะเป็น ชิ้นส่วน rune ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากๆครับ มันใช้เยอะมากๆ เราต้องหา rune ไปเรื่อยๆ เพื่อในการ up skill ให้มันเยอะขึ้นสำหรับพี่ซงจินอูนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดนะฮะ เอาล่ะ ถัดไป rate ทอง drop อะไรก็จะได้ทองเยอะขึ้น อ่ะเดี๋ยวผมจะรีเผื่อจะเจอนะ จะให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ อ่ะ ไม่เจอไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าเป็น rank D ก็จะได้ของ เน่าไปนะครับ อ่ะ rank B เห็นไหม Red Gate ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ Hunter เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นเป็น Hunter ใช่ไหมครับไอ้เป็นของพี่ซงจินอูนะครับ รอบนี้เป็นของ Hunter คัมภีร์ skill นะครับ เห็นไหม แล้ว Red Gate มันดียังไง ของพี่ซงอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่เพื่อนมาดูของ Hunter มันได้น้ำยาครับ Elixir ซึ่งน้ำยา Elixir หาได้จากที่นี่เท่านั้นนะครับ ผมบอกเลย หายากมากๆ ผมแนะนำให้ลงสีฟ้าและสีแดงเท่านั้น สีม่วงเอาไว้ก่อน ถ้าเราว่างวันไหนค่อยมาลงก็ได้ เห็นไหม สีม่วงมันก็ได้แค่นี้ครับ ถ้าเรียงลำดับผมบอกเลย สีแดง สี แล้วก็สีฟ้า เห็นไหม สีฟ้า S ก็จะมีนะครับ มีโอกาสได้ของดีขึ้นด้วย และแถม สีฟ้าเป็น rate ที่ง่ายครับ ส่วนสีแดงถ้าเจอบอสเก่งๆ อย่างบาลูก้า เพื่อนๆกดกวาดล้างไปเลย สำหรับคนที่เติมรายเดือนเท่านั้นนะ อ่ะ แล้วเกรดมันมีอะไรอีก นี่ครับ ปรับใช้นะครับ มันจะมี อี เอ็กซ์ พี ด้วยในการลงสิบครั้งแรก ส่วนครั้งถัดๆไปก็จะเป็นเงินนะครับ แต่มันไม่ได้เยอะมากหรอกครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเติมรายเดือนมา เพื่อนๆจะได้โบนัสอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือมากกว่านั้นผมไม่มั่นใจแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกุญแจเกรดจะได้เยอะก็ต่อเมื่อเพื่อนๆทำค่าชื่อเสียงเยอะขึ้นนะครับ อ่ะ ผมจะพาพูดในส่วนถัดไปนั่นคือค่าชื่อเสียงนะครับ เอาละครับ ค่าชื่อเสียงตัวนี้หาจากไหนนะครับ ค่าชื่อเสียงตัวนี้ มาจากภารกิจรายวัน ยิ่งค่าชื่อเสียงเพื่อนๆเยอะ เพื่อนๆจะเก็บกุญแจเกต กุญแจล็อก กุญแจ instant ได้เยอะขึ้นนะครับผม มันเป็นข้อดีสำหรับตัวเพื่อนๆเองด้วยนะ ยิ่งชื่อเสียงเยอะ เพื่อนๆจะยิ่งเล่นสบายขึ้น ต่อวันเติบโตไวขึ้น หลายๆอย่างไวขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้ทำ quest รายวันให้ครบนะครับ คุ้มมากๆสำหรับการทำชื่อเสียงตรงนี้นะฮะ ในส่วนถัดไปนะครับ ก็คือการทีมขุดเจาะนะครับผม ทีมขุดเจาะตัวนี้อ่าต้องบอกก่อนว่า เพื่อนๆผมเคยผมบอกสรุปไปแล้วว่าทีมขุดเจาะมันได้อะไรนะครับ แต่ผมจะบอกพูดอีกครั้งละกัน ว่าการขุดเจาะมันจะขุดเจาะได้ทีละสามนะครับผม หรือเพื่อนๆจะมากกว่านั้นก็ต้องรอไปก่อนเพราะว่าต้องรอตรงนี้ให้ถึงเวลนี่ครับสิบเอ็ด เพื่อนๆจะขุดได้สี่นะครับผม ได้แค่นี้จริงๆ มากสุดได้แค่สี่ครับ ไม่สามารถเพิ่มได้แล้วเห็นไหม ถึงเวลยี่สิบ ต้องรออัปเดตในถัดไปนะฮะ แล้วอันเนี้ยมันเก็บได้มากสุด สี่สิบ เกตครับนะครับ เกตขยะเก็บได้ สี่สิบ เกต ผมว่าควรมาส่งตลอด เพื่อนๆก็นับเอาว่า เอ้ย เกตใกล้เสร็จหรือยัง แล้วก็มากดส่ง กดรับ กดส่ง กดรับนะครับผม ถ้าเป็นเกต rank S จะใช้เวลาขุด สาม ชั่วโมง rank A สอง ชั่วโมง rank B หนึ่ง ชั่วโมง ต่ำกว่า rank B ไม่ควรลงนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันว่าแต่ละเกรดได้อะไร ถ้าเป็นเกรด S นะครับ เพื่อนๆจะได้หินมานาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะได้เพชรสี่นะครับ ได้เพชรสี่ ฟังไม่ผิดครับ ได้สี่นะครับ แล้วก็ได้ อี พี ขุดเจาะแปด แล้วก็ได้เงินประมาณตามเกรดของเพื่อนๆนะครับ ยิ่งเพื่อนๆลงเกรดเลเวลเยอะก็ยิ่งได้เยอะ เห็นไหม อันนี้ห้าสิบสามก็ได้เยอะนะครับ แล้วมาดู อ่ะ ถ้าเป็นเกรดทองอย่างนี้ล่ะ เห็นไหม มาเท่ากัน ไม่เพื่อนจะลงเกรดสีอะไร ขอแค่เป็น S กับ A เท่านั้น เอามาขุดเจาะเพื่อนๆจะได้หินสกัดเวทที่เยอะขึ้น แล้วก็ได้หินมานาระดับต่ำที่เยอะขึ้นนะครับ เอาไว้ใช้แลกของได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเป็น rank B ก็ได้แค่หินมานาเท่านั้น แล้วก็ได้เงินน้อย อี พี ขุดเจาะน้อยด้วย ผมจึงบอกว่า B ไม่ควรลง แต่ B มีข้อดีคือมันกวาดล้าง และมันเคลียร์กุญแจเกตรายวันได้เร็วมากๆนะครับ อ่ะ พาไปดูหน่อยนิดนึงว่าควรแลกอะไรต่อวันนะครับผม วันหนึ่งเราคงได้ประมาณ สองร้อย แต้มโดยประมาณนะ ผมตีคร่าวๆแล้วกัน วันหนึ่งเพื่อนๆควรแลกกุญแจ mission lock ครับผม สองกุญแจสำคัญที่สุดแล้ว ลองมาเป็น instance ประจำวันนะครับ แลกให้ครบเลย ถ้าเหลือเท่าไหร่สามารถไปลงพวก elixir ได้ หรือหินมานาระดับสูง หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ในนี้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็แลกแค่กุญแจก็พอแล้วครับ แต้มมันไม่ค่อยพอหรอกต่อวันนะฮะ โอเค วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาสรุปประมาณนี้ละกันสำหรับเกรดควรลงสีไหนมากที่สุด ผมสรุปง่ายๆก็คือสีแดง แล้วก็ต่อด้วยสีฟ้านะครับ สีแดงก็คือเป็นชิ้นส่วนอัพ skill ของ Hunter แล้วก็ซงจินอูนะครับผม สีฟ้าอัพเลเวลอาวุธ แล้วก็ใช้ในการตีบวก artifact นั่นเองนะครับ ลองมาก็คือ dungeon ทอง dungeon ม่วงเป็น dungeon ที่ผมว่าไม่ควรจะลงมากที่สุดแล้วนะครับนะ โอเค วันนี้ผม PWF Channel ขอตัวลาไปก่อน มาบอก trick เพื่อนๆก็ประมาณนี้ละกัน เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ หรือถ้าอยากได้คอนเทนต์ยังไง อยากได้แบบไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ description ผมอ่านและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไว้พบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะ บ๊ายบาย